ครับก็สวัสดีท่านสมาชิกนะครับ วันนี้ก็ มาทำคลิปพิเศษแนะนำวิธีการตีเส้นด้วย Open Interest Heatmap พอดีว่า ส่งรูปภาพ Open Interest เมื่อวานไปมีน้องๆทักมาถามว่า พี่ครับมีวิธีการตีเส้นยังไง อยากรู้วิธีการตีเส้น ตีไม่ถูก ตีไม่ได้ตีไม่ตรงกับที่ผมตีฉะนั้นก็มาดูแนวคิดที่ผมตีแล้วกันว่า มันมีแนวคิดยังไงนะครับ ก็ ให้ดูหลักๆของ Open Interest เนี่ยเราดูที่ Heat Map สีเขียวฉะนั้นเนี่ยสีเขียวก็จะเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญที่สุด ฉะนั้นเราก็มาพลอตสีเขียวหลักๆก่อน ซึ่ง ทริคง่ายๆของ Heat Map เนี่ยสีเขียวหนาๆเลยเนี่ย ถึงซีรีส์ไกลๆเลยก็คือ 300 วันเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในเส้นที่เป็น 50 ทุกๆ 50มาลองดูก่อนว่าทุกๆ 50 ยังไงนะครับ ก็ นี่ 950 1,950นี่ก็จะเป็นเส้นที่มีเส้นสีเขียวเยอะๆ นี่ 2,000 อันนี้เรียกเขียวเยอะเลย 2,550 2,500 2,050 2,100 คุณจะสังเกตว่าทุกๆ 50 จะมีการวาง Open Interest ที่ค่อนข้างไกลกว่า ของระดับราคาอื่นนะครับ ต่อมาก็คือแนวรับอันนี้ถือเป็นแนวรับแนวต้านที่แข็งแกร่งที่สุด นะ ต่อมาก็คือ แนวต้านรองแนวต้านรองก็จะซีรีส์ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ100วัน100กี่วันดูที่ไหนก็คือ กี่วันดูที่ตรงนี้ตรงเนี่ย DTE เนี่ย Data Expiry อันนี้ก็จะเป็น เวลาของซีรีส์ฟิวเจอร์ที่จะบอกว่า ออปชันหมดอายุเมื่อไหร่ และราคาปัจจุบันอยู่ตรงไหน อยู่นี่ครับ ราคาปัจจุบันอยู่นี่ ประมาณ220 20 2020ทีนี้แนวต้านรองเราจะพอตยังไง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแนวต้านรองเนี่ย ถ้าเอาตามประสบการณ์ผมนะ จะอยู่ที่เส้น ทุกๆ 25 เป็นหลัก มาดูกัน แนวต้านรองส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้เขียวเยอะเลย 1975อันนี้เขียวเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ไม่เกิน 150 วันประมาณนี้ เนี่ย ตรงนี้ เราเห็นแนวต้านรองก่อนนะ แนวต้านรองจะเป็นแบบนี้ นี่ แล้วถามว่ามีแนวต้านอื่นอีกไหมก็มันก็จะมีสีเขียวอยู่ปะปลายใช่ไหมแต่ว่า เราให้สังเกตว่า จุดที่สำคัญก็คือเราเอา Open Interest ระหว่าง Call กับ Put เนี่ยหักลบกันแล้วมีจำนวน อันข้างไหนมีจำนวนมากมากเกิน250อันนั้นถือว่าเป็น Open เป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญตัวอย่างเช่น20อันนี้ก็เป็นแนวรับแนวต้านเหมือนกัน2010 2040เนี่ยแล้วก็2030อันนี้จะเป็นตัวที่ใกล้กับราคาฟิวเจอร์ที่สุดและเมื่อเราได้กราฟแบบนี้ปุ๊บ เรามาลองพอตกันใน MT4 ดีกว่า โอเค เราพอตตาม แนวต้านใหญ่ก่อนเลย แล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ แนวต้านใหญ่แนวต้านรองทุกๆ25 25แต่แนวต้านใหญ่จริงๆมันก็คือทุกๆ50นะครับแต่ว่ามันจะมีแนวต้านรองคือทุก25ด้วย แล้วก็พอต ราคาปัจจุบันอยู่ไหนอยู่ตรงนี้ปุ๊บ เราต้องมี85ด้วยนี่เนาะจะได้เห็นข้างล่าง85เนี่ยให้สังเกตว่า ซีรีส์เนี่ย กับราคา Open Interest เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย มันเป็นแนวรับแนวต้านโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เห็นไหมครับเนี่ย พอมาเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็ดูว่า ในแนวต้านรองอยู่ตรงไหนบ้างก็คือจะมี 10 20 30 40 10 20 30 40แล้วก็จับใส่50 20 30แล้วก็40 ประมาณ เอ๊ะ ลืมอะไรหรือเปล่า เอ๊ะ มาดูซิ ลืมอะไรหรือเปล่า ลืมโซนไหนเอ่ย อ๋อ โอเคครับ ก็ เมื่อเราได้รูปของ เส้นแนวรับแนวต้านจาก Open Interest แล้วเนี่ยเรามาดูวิธีการวาดกันนะครับ เราจะเล่นอะไรได้บ้าง โดยปกติเนี่ย มันก็จะเล่นได้หลายแบบ ก็คือทั้ง Breakout ทั้ง ทะลุไปเลย หรือจะเล่น Contrarian Reverse อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมจะมี trick หลักๆก็คือ เราเอา ratio เป็นหลักก่อน อันดับแรกเราเอา ratio ขึ้นมาก่อน เอา ratio ไกลเป็นตัวเอาอ่ะไม่ใช่ ratio ไกลสิ เอา reward ไกลอ่ะเอา reward ที่มันได้มากกว่า1เนี่ยเป็นตัว TP เอาโซนที่ reward น้อยเนี่ยเป็นตัว SL โอเคตัวอย่าง เช่น ถ้าราคามันลงมาตรงนี้ ปุ๊บ ก็กด buy กด buy แล้วก็ไป TP ข้างบนนี้ ถามว่าเอาแล้ว buy ตรงนี้แล้ว SL ตรงไหน SL ตรงนี้ครับ SL ส่วนล่างเนี่ย มันจะได้อะไรปุ๊บ มันจะได้ reward เสีย5มาเสีย5แต่ reward ที่มันจะได้ถ้ามันเด้งกลับขึ้นมา มันจะได้เท่าไหร่อ่ะ มันจะได้10ฉะนั้นเนี่ย reward RR ก็จะเป็น RR จะเป็น1ต่อ2ถูกไหม ใช่ไหมโอเค ถามว่าเอาแล้ว เอาอันนี้เป็นจุดเล่นได้ไหม เอานี้เอาตรงนี้แล้ว sell ไปเลยได้เปล่า ได้ครับ แต่ว่า ช่วงที่มันเกิด node ของ Air Space ของช่วงที่ไม่มี Open Interest เนี่ยมันกว้าง คือถ้ามันโดนเนี่ยมันอาจถ้าเราเสียตรงนี้โอกาสโดนก็คือ 10 เพราะว่ามันไม่มีตัวรับอื่นละคือตรงนี้มันไม่มีตัวรับอื่นละ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อมัน warp แบบมันจะ warp ไกล พอ warp ไกลทีนี้ปุ๊บ reward ที่คุณต้องทำเนี่ยก็คือตรงนี้ เอาวันนี้ไปแลกตรงนี้ถามว่าคุ้มหรือเปล่า คุ้มไหมก็คือ 15 ต่อ 10อ่ะ10ก็ประมาณ reward 1ต่อ 5 ก็คือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คือผมไม่ชอบ reward ที่มันน้อยกว่า 2 เท่า ฉะนั้นเนี่ยก็จะแนะนำว่า ลงมาตรงนี้ buy แล้วจุดเนี้ย SL หรือ รอลงมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ sell แล้วก็ up ให้ตรงนี้เป็น SL ไป มันก็จะเป็น SL 5 พอลงมาถึงตรงนี้ก็จะเป็น 10 RR ก็จะคือ 2 เท่าอยู่ดี ทำได้หลายแบบทำได้เหมือนกับที่ผมสัญญาณให้เมื่อวานแต่ผมก็มาแนะแนวว่า เอ๊ะทำไมต้องทำรูปแบบ pattern แนวนี้ เพราะว่า ถ้าไปเล่นคอมเทนตรงนี้สมมุติตรงนี้ sell ตรงนี้ปุ๊บ มันเสียระยะของ ratio ไปไกลเกิน เพราะว่ามันไม่มีจุดเบรก พยายามหาจุดเบรกที่มันเป็นจุดที่เราได้ reward คุ้มค่าที่สุดนะครับ ก็จะเป็นแนวนี้ ในส่วนของสัญญาณก็ยังเป็นเหมือนเดิม เพราะว่าทรงราคามันก็ยังไม่ได้ไปไหนมาก หรือที่ให้ไปเมื่อวานเนี่ย เหมือนที่ให้ไปเมื่อวานว่าตรงนี้ sell ใช่ไหม <laughs> ก็ต้องรอให้มา TP ตรงนี้แหละ มันก็จะเป็น reward เนี่ย เราก็จะเสีย SL เนี่ย reward ก็จะเป็น1 1ต่อ2มันก็จะดี มันดีกว่า มันดีในการ gearing return ของอัตราส่วนกำไรขาดทุน ถ้าเราไปคร่อมเลน ถ้าเราไปคร่อม buy ไอคร่อม sell ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราเสีย reward เกินไป เราจะต้อง gearing time ลงไปอีกเพื่อให้มันได้ reward คุ้มค่านั้นมันจะเสียเวลาไปหน่อย หรือบางคนชอบแบบนี้ก็แล้วแต่เพียงแต่ว่าผมสไตล์ผมจะแนะนำว่าหาอะไรที่มันได้ reward 1ต่อ2ไว้ก่อน แล้วเล่นท่ายากค่อยไปเพิ่ม adapt ในการเล่นท่ายากต่อไป ครับก็วันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็ขอบคุณมากครับ